บ้านเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญสำหรับชีวิตและครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นการจะมีบ้านสักหลัง จึงต้องมั่นใจว่าบ้านที่เลือกซื้อนั้นมีความมั่นคง และจะสร้างความสุขให้กับผู้อยู่อาศัย
เราทราบว่าคนที่เขามีบ้านหลังแรกเนี่ยเขาลำบากขนาดไหน เพราะนั้นเราไม่อยากให้เขาทุกข์ใจ คนที่ซื้อบ้านเราไปเนี่ยต้องมีความสุข คือเขาอยู่บ้านแล้วเขาต้องมีความสุข ถ้าเขาอยู่บ้านแล้วเขาไม่มีความสุขเนี่ยเราเองเนี่ยเป็นคนที่ทำบ้านให้เขาอยู่เนี่ย เราก็จะไม่มีความสุข
จากประสบการณ์การสร้างบ้านในเครือจักรไพศาลที่ดำเนินการมาแล้วถึง 18 โครงการ โดยได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า และบอกต่อกันแบบปากต่อปาก จนล่าสุดในโครงการจักรไพศาล 18 ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเช่นกัน ยิ่งทำให้การก่อสร้างต้องใส่ใจในทุกขั้นตอน นอกจากนี้นะครับยังมีคำแนะนำดีๆสำหรับการเลือกซื้อบ้าน ว่านอกจากจะดูราคาที่เหมาะสมแล้ว ยังต้องดูเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้าง วัสดุที่เลือกใช้ ไปจนถึงระบบสาธารณูปโภค และความสะดวกในการเดินทางอีกด้วยครับ